ระหว่างนี้แหละ <laughs> ระหว่างนี้แหละ โอ้โหต้องรีบ ต้องรีบก่อนโอ้โห โอ้ my god และตอนนี้ผมกำลังใส่ชุดพ่อมดวิสาจอยู่อ๋อเป็นไงนี่มีแบบว่า นี่คาถาทาเวทป๊อป ไม่เป้าหมายของเราภารกิจวันนี้เราจะต้องไปหาเงินนะเพื่อนี่ผมเอาให้ดูมีทั้งแบบว่าชุดหลายชุดเลยนะแล้วก็ให้เราเนี่ยได้ปลดเพื่อที่ว่าจะเอา skill มาไปกำจัดแบบว่าคนแบบที่กำลังโดนล่าค่าหัวอยู่เช่นคนนี้ครับโอ้ยโอ้โห โอ้โหตายเลยปะเนี่ยเราโอ้โหตายเลยครับ <laughs> คือเกมนี้มันแบบว่า PVP กันได้นะแบบว่าเจอกันข้างหน้าข้างนอกที่แบบว่าไม่ได้อยู่ในเนี่ย barrier เนี่ยเดี๋ยวผมจะขี่ไม้กวาดกันนะก็ไปขี่ไปพูดไปครับสำหรับแบบนี้ผมว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะ gameplay เนี่ยมีทั้งแบบว่าภารกิจเบรกก่อนเบรกก่อนนี่ทำออกมาได้ดีเลยดูดิ โอ้โหสวยเชียวมึนหัวด้วย <laughs> ตรงนั้นก็จะเป็นภารกิจนะแล้วก็มีสีแดงด้วยผมก็ไม่แน่ใจว่ามีภารกิจอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกัน มาแล้วไหน คนไม่ดีหรือเปล่า นี่นี่ นี่นี่ ใช้ skill ไงเนี่ย เราตีคนอื่นได้ไหมได้นะแต่ว่าต้องเป็นคนที่แบบว่าโดนตั้งค่าหัวนี่ครับเมื่อเราแบบว่า กำจัดพวก monster เอ้า ฮะ โอ้เขาพาเรา warp มาเน่คาถาแบบว่ากระเด็นปลดอาวุธก็มี เล็งได้ไหมเน่เน่ปั๊บปั๊บ ได้กล่องป่ะนี่กล่องนะ อุ้ย เอ้า โอ้โหคือเหมือน <laughs> สองคนนี้เขาน่าจะพากันฟาร์มนะ ซึ่งคือฟาร์มอย่างนี้มันก็ดีแหละแต่มันได้ตังค์น้อยครับที่ผมเข้าใจนะคือมันจะมีแบบว่าปล้นเราจะได้ตังค์เยอะนะเช่นนั่นอะผมเห็นคนนึงครับเป็นรูปหัวกะโหลกนี่คือเราสามารถฆ่าเขาได้นะเพื่อที่ว่าเอาของและมาแล้วครับ นี่ไงอย่างนี้อย่างนี้นี่แหละแล้วก็จะได้ของเข้ามาครับขอโทษนะนายแต่ว่านายโดนตั้งค่าหัวช่วยไม่ได้นะ <laughs> ไปครับภารกิจต่อไปอุ้ยสีแดงสีแดงไปเดี๋ยวเราไปตรงนี้กันพวกที่ไม่ขึ้นรูปหัวกะโหลกนี่คือเราจะทำร้ายเขาไม่ได้นะ โอ้โหแค่บินก็แบบว่าสนุกนะสำหรับผมเนี่ยมันลื่นไหลเหลือเกินเฮ้ยผมเห็นแล้วครับคนล่าค่าหัวภารกิจวันนี้แล้วนะครับเราจะมาล่าค่าหัวกันอุ้ย โอ้เจ๋งเหรอไม่ เอ้าอ๋อเขาตายแล้วสินะ ประลองเวทกันแต่ว่าเรา ทำร้ายเขาไม่ได้นะเพราะว่าเขาไม่ได้ขึ้นรูปหัวกะโหลกเฮ้ยผมเห็นรูปเงินอย่างนี้คือแบบว่าปล้นได้เลยไหมปล้นฮอกวอตส์ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ใจเย็นนะครับพี่ เฮ้ยมีคนเอาไปแล้ว ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก ไม่ได้หรอกนี่ โอ้โหเราก็ไม่ได้เหมือนกันโอ้โห มันมีคนยิงจากข้างหลังเราครับติดคุกเลยแก้แค้นนู่นนู่นนู่นเป้าหมายเราคือตรงนู้นเปิดสักทีดิไปครับไปครับเราไม่ยอมเพราะว่าคลิปนี้เราจะมาเป็นแบบว่าไม่ใช่คนดีนะเป็นโจรปล้น <laughs> ไปตรงไหนตรงไหนยังชิงกันอยู่เลยนะโอเคมา โอ้จังหวะนี้เราได้แล้วแต่ว่าโอ้โห โอ้ได้ยากเหลือเกินโอ้โหนายก็ตายสินะคนเยอะมากนะในเซิร์ฟนี้เอาใหม่เอาใหม่แต่มันต้องไปแบบเงียบๆว่ะแบบต้องรีบเร็วทำเร็วเลยอ่ะพอแบบว่ารูปเงินเกิดเมื่อกี้เราน่าจะได้ตังค์เยอะน่าดูไปตรงไหนได้บ้างเนี่ยสีแดงแล้วกันสีแดงระหว่างนี้เราก็ทำหาแบบว่าตีพวกเอ๊ะ ยังอยู่เหรอ อยู่ปะอยู่ไหมอ่ะ เฮ้ยยังอยู่เนี่ย เอ้า อุ้ย โอ้โหไปแล้ว เราได้มาแล้วได้แล้วจริงนะเนี่ยแต่มีนาหมดครับทุกคน โอ้ผมไม่ทันแน่เลยว่ะขายไม่ทันน่ะผมไม่นะทันไหมไม่น่าทันว่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ หายเหรอเอ้า ปลดล็อกเลยอุ้ยสีทองเป้าสีทองหรือว่าเราไม่ได้ขายครับเมื่อกี้เราต้องรอให้เวลามันหมดเพื่อที่ว่าจะปลดแต่เราได้ของมานะเราต้องเรียกไปขายก่อนหรือว่าลืมเดี๋ยวรอ cooldown stamina โอเคไปเมืองเราอยู่ไหนนะลืมแล้วเนี่ยเรา warp เอาก็ได้นะ เรา warp เอาเดี๋ยว warp ไปนี่แล้วกัน โอเค ขายของครับ ได้มา1,000เองเหรอ โอ้โหน้อยไปเป้าเราโดนล่าค่าหัวเหรอเออว่ะโอ้โห ตอนนี้เรากำลังโดนตั้งค่าหัวนะเมื่อกี้เหมือนมีคนมาตีเราได้แล้วยังไงเราไม่แคร์ครับเป้าหมายเราคือนู่น เงินอยู่นู่นจะถึงแล้วระหว่างนี้แหละ <laughs> ระหว่างนี้แหละ โอ้โหต้องรีบ ต้องรีบก่อนโอ้โห โอ้ my god โอ้ my god นี่เราจะไม่ได้จริงๆเหรอโอ้เราต้อง มีคนดักเหรอไปทันไหมไปอีกรอบนึงเฮ้ยน่าจะได้อยู่แล้วนะลองไปดูกันลองไปดูกันมีต้องฆ่าเขาก่อนนะเนี่ย stamina ผมจะหมดวะ ผมว่าผมควรพัก stamina ไปหนึ่ง ระหว่างรอเขากำลังสู้กัน <laughs> แอบมองเธออยู่นะจ๊ะสู้กันอยู่สู้กันอยู่สู้กันอยู่โอ้โหแม่งมีปีกซะด้วย เฮ้ย สู้กันสู้กัน ชิบหายแล้วบักนี่มันเฝ้าอยู่อ่ะดิ โอ้โห ถ้ามันจะขนาดนี้ไปแล้วเหรอโอ้โหมัน warp ไปเลยนี่ว่าเฮ้ยมัน warp ได้ลืมไปเลยอะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ข้างหน้าเราจะไม่พลาดแน่นอนแต่เราแบบว่าต้องแบบพึบกด warp ได้แล้วกด warp เลย ไม่ได้สมบัติชิ้นนั้นเราไม่กลับเฮ้ยเกิดแล้วเกิดแล้วไปแล้วครับ วันนี้ต้องไปแล้ว รีบไปก่อนที่พวกมันจะมา แต่ว่าโอ้โห stamina ก็ไม่มีขอพักเบรกเอา stamina ก่อน มา จังหวะนี้แหละ ได้แล้ว ได้แล้ว เฮ้ยเราอยู่ไหนวะเนี่ย ต้องหนีต้องหนีต้องหนี ต้องขี่หนีก่อนโอ้โหค่าหัว750โอ้โหเราจะไปไหนดีครับตรงนี้แล้วกัน หาที่ปลอดภัยก่อน เข้าเมืองน่าจะลำบากตอนเราได้ของมาเยอะมากเลยอ่ะเฮ้ยเปิดได้เป็นสีทอง สีทองหรือเปล่าไม่ใช่ว่ะไม่เป็นไรนะแต่ผมโดนล่าค่าหัวแบบเยอะมากตอนนี้750ผมเข้าเมืองอาจจะลำบากไปถ้าเป็นแถวนี้ล่ะแถวนี้น่าจะมีที่ให้ผมขายได้อยู่นะนั่นไงนั่นไงข้างบนนี้ถึงแล้วถึงแล้ว 2,000 ค่าหัว750ตอนนี้สิ่งสำคัญที่เราต้องระวังคือ คนที่จะมาทำร้ายเรานะลุยต่อลุยต่อ เฮ้ย อุ้ย เปิดทีมได้ไหมโอ้ย โอ้ยโอ้ my god โอ้โห ไกลเหลือเกินโอ้ ต้องวับหนีโอ้ย โอ้โหเกือบตาย ถ้าเราไม่รับหนีเมื่อกี้นี่แหละครับค่าหัวเรามันเยอะ <laughs> มีคน มาเปล่า ไม่โอ้โห มันแอบเห็น ไม่เอาหน่าน้อง พี่ไปก่อนละอุ้ย ออกไปได้ไหมล่ะ นะออกไปเถอะ <laughs> โอ้โห ปิวไปนู่นเลย มามันอยู่ไหนมันอยู่ไหนขออีกรอบขออีกรอบกำลังมันเฮ้ยนั่งไงนั่งไงเกิดแล้วเกิดแล้วไปต่อไปต่อ stamina จะหมดเดี๋ยวแล้วอ่ะต้องพักนิดนึง เหมือนเดิมเลยเนี่ยมุมเดิมที่เดิมพักเหมือนเดิมค่อยๆค่อยๆย่องขอหน่อยเถอะวะ ระหว่างนั้นแหละ ระหว่างนั้นแหละ ขอเถอะนะขอเถอะนะ เฮ้ยเกือบไปแล้วดีนะวับทันโอ้โห เฮ้ยตรงนี้ขายได้เหรอถ้าเราหีบอย่างนี้ไปขายจะเป็นอะไรไหม อ๋อไม่ได้ต้องรอนะเพราะฉะนั้นผมจะรอแล้วกัน5 4 3 2 1ปึ๊บเปิดออกมาเป็น นำนำนำ อันแน่ขายแล้วครับ ผมขายแล้วนะ จะมาทำร้ายผมไม่ได้หรอกไปละ อุ้ยได้ มา ไหนๆก็ไหนๆแล้วลองกันสักตั้ง นี่ไง ทำด้วยไฟ นี่ นี่แหละ การเป็นคนชั่วก็แบบนี้แหละโอ้โห ยังตามมาหลอกหลอนเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ map อะไรนะ wizard เหรอ wizard magic อะไรสักอย่างนี่แหละก็แนวแฮร์รี่พอตเตอร์เนาะก็ถือว่าสนุกใช้ได้เลยครับสำหรับ map นี้แบบโอ้โหเวทมนต์อลังการก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ map หน้าจะเป็นอะไรนั้นไว้เจอกันครับไปละ ว้า